สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map ผีนะคะ ซึ่ง map นี้ซันเล่นไปแล้ว2ครั้ง ตอนนี้ที่ต้องทำก็คือเดินไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเจอใครไม่รู้ เราก็คิดอยู่นะทำไมวิ่งไม่ได้ ทั้งที่เกมนี้มีปุ่มวิ่งให้ เป็นผีที่น่าเบื่อสุดและดูมันขวางทางผู้เล่น โอกาสมาถึงแล้ว
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หม้อสองห่อใส่ไข่